ขยับแล้วถ้าหากพี่ปิดไปอาจจะไม่ขยับนะพี่
ไหนส่งลิงก์ stream มาดิ
อ่า
มันส่งไงวะ
พี่ลองเปิด นะเอส
โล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 
โอเคไม่ค้างละไม่ค้างละ
โล ค้างวะ
อ่ะทำไมใน stream มันค้างอ่ะ
ค้าง มันส่งนี้ยังไงวะเนี่ย
เออใช่ ถ้าไม่ค้างแล้วพี่ไม่ค้างแล้วพี่มันขยับอยู่ <laughs> ขยับอยู่ <laughs> ไม่ขยับนิดเดียวแล้วก็แบบเลย
มันส่ง stream ยังไงนะ
ส่ง stream หรือส่งลิงก์นะพี่
เอ นี่
กด copy link นะพี่แล้วก็ไปใส่ใน Discord เออ
โอ้เขา stream อันนี้ด้วย
อืม ฮะถ้า stream ตี
นะ
จะผีนะ <laughs> ไอ้ยนี่จะตีสีอะ
ไม่ได้นะ
อืม
เมื่อกี้มันเปิดอันนี้ด้วย
คำไม่ได้หรือกล้องหรือพี่
เออเมื่อกี้ stream ในอันนี้ด้วยไง
โอ้จบละถ้าเปิดในกล้องโอ้โห
เมื่อกี้เปิด stream ใน นี่ด้วยนู่นด้วยโอ้โหเยอะ ได้ปะ
อืม
ไหนลองขยับแบบเยอะๆดิ
ยังไม่เห็นตัวเองเลยเนี่ยเดี๋ยวขอดูนี่ก่อน
เอามันนิ่งไปแล้วอะ
อ้าวนี่ <laughs> นิ่งไปแล้วเหรอ stream วิถึงกี่วินิ่งไปแล้ว
เรียบร้อยค้าง ยังไม่เห็น stream ของตัวเองเลยเนี่ยแม่ง
ไอตอนแรกมันไม่นิ่งอะ
มันค้างหรือเปล่า เอ้า
เอาไม่ค้างแหละเอ้า
นี่ค้างปะ
เออไม่ค้างถ้าเปิดอีนี่ไปด้วย
นี่ค้างปะ
โอ้อันนี้ไม่แต่ละเรื่อง สาเบอร์
เอออ๋อต้องเปิดมันไว้ว่ะ
สลีม สาเบอร์ซีม
เอาหายไปแล้วค้าง
สาเบอร์ซีมเยี่ยสิ่งที่ถูกกู
มันต้องเปิดจอมันไว้เว้ย
โคตรหนุ่ม
ลองเอาขึ้นมาดิ โหเนี่ยมันหลุดหายไปครึ่งนึงอะต้องขึ้นมาหมดเลย
นี่พี่ stream อยู่หรือเปล่าวะพี่นี่ stream อยู่หรือเปล่าจะได้เช็คด้วย สาเบอร์ซีม ใช่
โหลได้ยินปะ
ได้ยินอยู่พี่
กระตุกปะ
อ้าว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 
มันพูดไหมมันพูดไหมมันพูดไหม สวัสดีครับ
เอา stream อยู่เหรอ
โอ้แหลกจัด
โอ้แหลกเลยเหรอ
อันนี้เหรอ
เออแหลกกว่าวะ
แตกปะ
ไหนวะพี่ดูด้วย
ค้างไปแล้ว
ข้างเปรี้ยว
คือมันห้ามกดปิดอะปิดโปรแกรมอะ
เขาไม่ได้ปิดนะ
ต้องเปิดไว้
อืม
เปิดดู
แต่ถ้าเปิดไว้มันจะขยับได้แต่ว่ามันไม่
มันกระตุกมันกระตุกมันกระตุก ก็คือเราเปิดใหม่แล้วกัน
เชื่อประมาณนั้นเลยพี่ชื่อ
ต้องซื้อคอมใหม่
โคตรกระตุกเลยพี่ถ้าพี่ stream ไปด้วย อือหือ
ลองงั้นเราปรับภาพให้มันแบบ low เลยนะ low เพราะมันก็
โลกาลิตี้เลย อ๋อ
640เนี่ยเอางี้แม่งเลย
นี่ นี่อาจจะร้อน
มันต้อง beautiful เลยแบบแฟต
ครับ ตีใส่อือฮึ ในขณะนั้น
เฮ้ยเอา
ถ้า
เอง
ฟูด <laughs> อันนี้เลยเหรอ
มันเล็กจังวะ
อะไรพี่อะไรเล็ก
เนี่ยจอ
แป๊บนึงพี่ดูก่อน
เลื่อนลงดิ
เออถ้าเราลองเปลี่ยนเนี้ย
เปิดคาเมล่าเหรอ เปิดคาเมล่าเลยเหรอว่าพี่แชมป์ เฮ้ย raid อันนี้อยากลงอะแต่ไม่ไหว
เล่นอะไรด้านใหม่เหรอ
ไม่ใช่พี่ raid ในอันนี้เนี่ยด่าน มหาเวทมหาเวท ใช่
ว้าว เชี่ยมองไม่เห็นเลยว่ะมองโคตรยาก
อันนั้นอีกอันนั้นอีกยังไม่ได้ปรับเลยไอ้ตรง control I อะ
ไหนอะ
voice
ไหนไหนอะ อ๋อ เนี่ย
by voice อะเออถูกละ
แค่นี้ใช่ปะ
ใช่ กด start
เอ้ยไม่ตุกนะอันเนี้ยตุกปะ ดูลื่นอ่ะดูลื่นอ่ะดูลื่นอ่ะ
What is what we go
ใครเล่นอะไรวะ
ไปดูดิพี่ไปเล่นเลย
ไม่ใช่ Display Capture
Windows เออ
Windows Capture
ได้ยินเสียงสะท้อน โอ้โหทำแบบนี้เลย ไม่ได้ปรับขนาดด้วย
เออถ้าอย่างนี้เราไม่ต้องปรับขนาดแล้วก็ได้นะเว้ย
อืมโหจะเห็นแถบด้านขวาแบบเพียบเลยอ่ะ
แค่แบบเอาโคมาคีออกอะ
อ๋อเออ เฮ้ยตัดด้วย นี่ก็คือตัด อ๋อไม่ต้องปรับขนาดเหรอ
ก็ไม่ตัดแล้ว
เออว่ะ ตุกปะ
ใช่
เราต้องเปิดเกมเลย
ทูเด
ไม่ตุกปะวะ
นี่ก็ดีกว่าเดิมนะ ไม่ค่อยแหลก
อีก ไม่แหลกเออใช่ไม่แหลกเลย
ลองเล่นเกมดิลองเล่นเกมลองเล่นเกม
ใช่แบบปกติเลยพี่
เนี่ยเข้าเกมก็เริ่มแบบหน่วงๆนิด
ใช่เหรอ ใช่เออ ไม่
ออสอัปเดตวันเสาร์
วันเสาร์เนี้ย
ระวังไลฟ์วัน นี้ตอนบ่าย
อันนี้หนุกปะตวงปะ
อะไรพี่หนุก
หน่วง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 หลุดค้างปะ
ไม่เลยพี่
ปกติเหรอเนี่ย
โอเคพี่โอเคแต่ทำไมตอนพี่เล่นเกมมันแหลกๆวะพี่เออตอนเล่นเกมมันแหลกๆอ่ะ
อะไรแหลกไม่แหลกนะในนี่พี่ดูมันไม่แหลกนะ
มันดูแบบยังไงวะแบบขาดขาดให้หายอ่ะเออแบบประมาณนั้นเลยอ่ะ
เออมันแหลก
อะไรแหลกวะ
หน่วงหน่วงมันหน่วงมันหน่วง
อะไรหลวงใน
ตัวมันหน่วง
ตัวในไอเนี่ยเหรอ
ไอ้ตัวคอมมันหน่วงพี่แต่เกมไม่หน่วง
ลองหันแบบลองแบบว่า หันเยอะๆดิหันหัว
หันละ อันนี้คือหันละ <laughs> หันละ
เฮียพีเอสซีกูนะ
ค้าง ค้าง ค้างไปแล้วจังหวะนี้
มาค้างไปแล้วพี่
<laughs>
ไหนหลับตาดินี่มันหลับตา
เอาละ
เค ตี 4แล้ว
ตีสี่แล้วเหรอโอ้โหมาตอนตีสี่เป๊ะเลย ไปทำอะไรมาเออ กุมารทอง
ไปหาอะไรดูแก้เครียด
คือมันก็ไม่ได้ใช่ป่ะเงี้ย
เดี๋ยวมาไปเข้าน้ำแป๊บนึง
กุมารทอง
เข้าน้ำแป๊บนึง
คือมันได้ไหมเธอหรือก็ไม่ได้
แบบ แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมันก็ใช้ได้แหละ
เฮ้ยมีคนลงนากี่คนวะเนี่ย โอ้ยเหี้ย
ใช่อะ
ใช่
เออแล้วแค่พูดเฉยๆเหมือนมันพูดเฉยๆใช่
อยากได้ตัวอื่นก็หาตัวโหลดมาใส่นั่นแหละ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยไม่ทัน เหี้ยลงลูมเฮ้ยแต่คน
ค้างปะเนี่ย
หลังแม่ง
มันจะค้างไปแล้วปะ
แต่ก็ถ้า กด
อ๋อ
ค้างไป
กด
ต้องเปิด
แล้วพี่ตอนนี้เดือนสี่แล้ว
รูปมัน ค้าง
อ๋อมันต้องเปิดกันเหรอ
ต้องเปิดไว้ตลอด
เออวะ
อันนี้ไม่ค่อยหน่วงนะ เอ้า ทำไมมันหันข้างตลอดเลยวะ
มองมองจออยู่ <laughs> มองตรงๆอันนี้คือมองตรงๆนะ อันนี้คือมองตรงๆเว้ย
เออตรงตรงดิ
นี่คือก็ต้องหันอ่านแชทเปล่า
เออ
เอออันเนี้ยน่าจะได้นะ ได้ไหม
ได้ พรุ่งนี้ตื่นมาก็จำวิธีทำไม่ได้แล้วมั้ง
ทำได้มันเฮ้ยเสียงเลยแหละ
เสียงเลือ เสียงเลือพี่แชมป์มาเออ
โดเนทหน่อย
test donate ไหมพี่เดี๋ยวผมจะลอง test มาเอ้ยลืมไปผมไม่มี เหี้ยเอาไปเติม Robux หมดแล้ว
จบ
ลอง test แบบเล่นเกมดีกว่า
อ่ารู้สึกดีขึ้น
ซาซาเกโยซาซาเกโยคิวโซโซเกโย
โหทำไมเล่นเกมคือลื่นอ่ะบอกเลย ลองเอามากางจอดิแบบเมาส์
ได้เหรอ
รู้สึกดีจริงๆเลยนี่
อ่าเพิ่มคุยอะ
ไม่ได้เกมนี่โคตรลื่นมากพี่ยูทูบเบอร์
อ้าว
มันเห็นอะไรเนี่ยต้องตัดออก
กูจะได้เล่นอนิเมะไฟเตอร์แบบสบายใจหรือเปล่าวะเนี่ย
วีทูเบอร์ดีเป็นวีทูเบอร์
สวัสดีครับ
<laughs> อยู่ข้างอยู่ตรงกลางเลยเหรอพี่ <laughs> เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ อ่านแชทยังอ่านแชท อันนี้คือไม่ตุกใช่ไหม ถูกไหม
อืมไม่กระตุกเลยพี่
อืม
เฮ้ยกูได้ lucky แล้วโอเคกูไปละ ได้ lucky กูหนีละ
ดูมองดิ มันตามตาเขามองแล้วเธอดูมองดิ
เออทำไมพี่ทำไมมันทำหน้าตาแบบมองอะไรอยู่อะเออแบบ <laughs>
นอน โอ๊ย
โอ้ย
มองแบบมองคอน
หืม
มองคอน
หืม
มองคอน มองคอน FC ฮ่า
CFFC ใช่ วิธีเขียนคำใหม่
เอ้ยเดี๋ยวพี่